สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นักคำนวณหวยทุกท่านนะครับ นักเสี่ยงโชคครับ วิดีโอนี้เรามาถึงเรื่องล่างนะครับร้ายดี งวดที่แล้วมันชนนะ1กับ9นะครับถ้าใครดูวิดีโอนะ ชน1ชน9ออก92งวดนี้ งวดที่แล้วมันดีงวดนี้ มันจะร้ายหรือมันจะดี มันก็เป็นอารมณ์ เหมือนอารมณ์ของคน แต่ ตรงนี้มันมีข้อวิเคราะห์อย่างหนึ่งคือสูตร ถ้ามันเกิน15งวดแล้วเตรียมตัวตายได้แล้ว เตรียมตัวร้าย สู่วัยทองครับ วัยทองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ระวังครับ วันนี้อาจารย์ก็เลย ทำนาย สันนิษฐานว่าน่าจะร้ายนะ คนเรามันดีทุกวันไม่ได้บางวันอารมณ์ร้าย อารมณ์ดี เข้าให้ถูกจังหวะ สูตรนี้อาจารย์จะเข้า ให้ถูกจังหวะ แล้วก็ต้องทายว่า งวดนี้ร้าย ครับ เข้ามาดูสูตรอย่าฝันหวานว่าทุกสูตรจะเดินดีนะครับบางคนคอมเมนต์ว่าอ้าวไอ้ตรงนั้นมันอย่างนั้นไอ้ตรงนี้มันอย่างนี้ แสดงว่าคุณไม่ได้ตามจริงๆนะต้องดูให้ดี สูตรทุกสูตรระยะสั้นมันไม่ยาวครับ สูตรระยะสั้นคือสูตรเดียวๆนี่มันเดินไม่ถึง50งวด100งวดถ้าเป็นสูตรเดียวนะครับแต่ถ้ายกพวกมา 2-3 หมื่นสูตรเนี่ย รวมพลังได้200-300งวด ตามที่ท่านเห็นอยู่นะครับ คือสูตรที่ชนเหลืออยู่เดียวนั่นคือการชนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ จากสูตรเป็นหมื่นๆสูตร บางคนนี่พูดให้เข้าใจยากแท้ ไม่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตว่า การที่อยู่เดี่ยวๆจะตายก็ตายเดี่ยวนะครับแต่ถ้าเป็นองค์กรเป็นชุมชน ตัวตายผู้จัดการตาย เจ้าของบริษัทตายแต่บริษัทยังอยู่ยังยืนยงไปอีก 200-300 ปี นะครับเช่นเดียวกัน ถ้าสูตรเดียวตายหนึ่งสูตรมันก็ตายหมด สูตรละ5ตัวถ้า2สูตรชนกันแล้วเหลือ2ตัว3ตัว คุณคิดตรงนี้ด้วยนะว่ามันจะไม่ยืนยาวหรอกนะองค์กร2ตัว2สูตรเนี่ยนะแต่ถ้าเป็นพันเป็นหมื่นสูตรเหมือนที่อาจารย์ทำให้ดู200-300 งวดนี่ มันสามารถอยู่ยง รวมพลังออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ได้ถึง100 200-300 งวด นะ จงเข้าใจตามนี้ซะด้วยว่าอย่าฝันหวานว่า สูตรเดียว2สูตรชนกันเหลือน้อยตัว มันจะเดินให้ท่านทุกงวด มันจะต้องทำให้ท่านน้ำตาเล็ดบ้างบางงวดจำไว้ดีนะครับ อย่าฝันหวานกับสูตร บางสูตรนะครับที่บอกนะ มาฟังมาดูช่องนี้ จงใช้วิจารณญาณในความเป็นจริงดูจริงครับ เจ็บจริง รวยจริง คนที่ จิตอ่อนสะทกสะท้านง่ายนี่ ก็ต้องทำตัวเสียใหม่ครับเรียนรู้ให้รอบคอบ ไม่เหมือนช่องอื่นจับมาชนจับไอ้คู่ไอ้ดูไอ้นั่นฟลุกเข้าไม่ฟลุกก็ไม่เข้าหรือจะเข้าตลอดเพราะเขาดวงดี แต่ที่นี่ คนทำดวงไม่ค่อยดีแต่ มีความปรารถนาดีอยากจะช่วย อยากจะให้เห็นการคำนวณสูตร ว่ามันสามารถได้ถึง 100% และ ได้ 0% คือมันผิดนะครับ เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ถามอยู่นะว่า เอาแล้วไอ้ร้อยนั่นชนงวดที่แล้วเข้าดีเข้าสุดยอดเสียววาบ ตั้งแต่บน ลงหัวแม่ตีนเลย เอาแล้วงวดนี้ล่ะ และที่อาจารย์ให้ล่ะเอ๊ะตายแล้ว เครียดแล้วทีนี้อาจารย์มาหลอกลวงอีกทำไมมันไม่ตรงเอ้า ก็บอกแล้วนี่เป็นการคำนวณครับไอ้ตัวสั้นๆมันไม่มัน บอกแล้วมันต้องเอายาวๆครับมันถึงใจถึงพริกถึงขิง สั้นๆมันไม่มัน มันเสียวแค่แวบๆครับ เนี่ยมันมี คำตอบอีกเยอะแยะและมีคำถามอีกเป็นล้านๆคำถามที่จะถามมา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะตอบไม่ไหวนะครับ จงดูรวมๆกันไป เหมือน Q&A ที่ บางโซเชียลบางเว็บไซต์ที่เขามีคำถามและคำตอบ คุณต้องคลิกดูแบบนั้นอันนี้ไม่ต้องคลิกอาจารย์พูดรวมไปทั้งหมดแล้ว ทีนี้ดูหน้าจอกันรู้หรือยังครับนี่คือ ร้ายดีครับอ้าวนะ เมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดมีข้อมูลอยู่ตรงหน้าด้วยนะ ก็ ให้ดูไปด้วยอาจารย์ไม่ได้พูดแต่น้ำนะ ครับ นี่คือ สถิติ นะอย่างงวดที่หนึ่งนี่ไอ้สูตรร้ายดีนี่ตอนแรกมันดี ดีคนเราเนี่ย คบกันใหม่ๆนี่ดีแหละ กินข้าวอาบน้ำนี่แทบจะป้อนแทบจะถูหลังให้ทุกรอบเลยนะ พอนานๆไปนี่ หากินเองหาดอแอกอเอง อาบน้ำโตเท่าคออาวอแล้วจะให้ถู หลังให้อีกเหรอวยอหรือยังไงที่รักอะไรก็ว่ากันไปครับ เพราะฉะนั้น นางฟ้าแล้ว เทวดาพระเอก สุดท้ายก็จะกลายเป็นผู้ร้าย เป็นนางร้ายเป็นตัวร้ายครับ นี่คือเข้ามาทุกงวดครับตอนแรกๆนี่ดีมากๆเลยไอ้หมอนี่มันลูกเต้าเหรอใครไอ้นางนี่ลูกใครวะ ตั้งแต่อนุบาล จนถึงม.3 นี่ยังไม่เคย เสีย นะยังไม่เคยเสียความ ผุดผ่องไม่อยากพูดหยาบคายอีกเดียวลามก <laughs> ตัณหา เยอะ นะครับอาจารย์เป็นคนแบบนี้ครับ นี่ครับมาดูนี่มันมาดีจังเลยนี่เราพูดถึงเหตุผลในการที่จะเอาเงินทุกเม็ด ทุกบาท ไปลงทุนนะครับ นี่วันนี้อาจารย์ก็ อยากจะบอกว่าสอเอือกอ รู้ดีว่ามันจะมาหรือมันจะไม่มานะ เองทำงานที่กองแล้ว นั่นก็ว่าเอง โดนไล่ออกเหรอ <laughs> อุ้ยหัวเราะไอ้ตดแตกเลย อุ๊ยหยาบคายอีกแล้ว <laughs> ขอไปครับ หัวเราะไอ้ผายลมดีไหม ผายลมแตกเพราะดีกว่า งวดที่แล้วใช่ไหม9กับ1 8กับ9มันชนนะชน1ชน9ครับเห็นไหมครับ งวดนี้อาจารย์สอเอือกอรู้ดีว่าเอ๊ะ มันรู้ได้ยังไงอาจารย์ดูแล้วว่างวดมัน18งวดนี้งวดที่19นี่เพราะฉะนั้น นางคนนี้ไอ้หมอนี่ เข้าสู่วัยทองแล้ว อารมณ์บ้าๆบอๆคุ้มดีคุ้มร้าย งวดนี้อย่าไปหลงกลมัน หรือว่ามันจะมาต่ออีกมันจน2กับ3ครับ อาจารย์ขอทำนายว่ามันอารมณ์ร้ายนะงวดนี้อย่าไปไว้ใจมัน แต่ถ้าใครพิศวาสเลข2ตัวนี้2กับ3นะ ก็เอาไปจับใส่ ไอ้หลักหน่วยขยะ ทองคำ นะ จับยัดยัดเข้าไปนะงวดที่แล้วนี่2ตัวเดียว วันนี้เป็นเลขอะไรครับ ไปคลิกดูกันบ้างครับผม นะหรือจะเอาทั้งดุ้นนี่เลยถ้าไม่เชื่อว่ามัน จะร้ายนะ มันจะต้องดีสินะก็เอาเนี่ย1 3 2 5เนี่ย เอาไปจับหน่วยนั่นเลย นะ หรือถ้าเชื่ออาจารย์ก็คู่ดับนี่ทำให้ดูแล้วครับไม่ต้องไปเล่น หรือถ้าจะ ชอบมันพิศวาสมันก็ จัดเลยตามนี้ครับ ที่นี่ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลครับ สร้าง เอง ฆ่าเองนักเลงพอ มันร้ายก็ว่าร้ายมันดีก็ว่าดี กันไปตามเนื้อนะครับเอาละ เนี่ยช่องนี้นี่รู้ดี รู้ชั่ว รู้อภัย รู้ถูกแล้วก็รู้ผิดด้วยนะ นี่ ไอ้หมอนี่ชื่ออะไรวะ อยากจะรู้ก็พิมพ์คำว่าแอดคารามายครับ เดี๋ยวจะมีข่าวแจ้งว่าเดี๋ยวจะมี ชุด จุดธูปพ่อน้ำนิ่งนะ จะออกเร็วๆนี้ครับชุดเดียวเสียววาบวาบวาบทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วก็ยาว ยาวถึง ขืนเลย สูตรเดินยาวมากเดี๋ยวอาจารย์จะรวบรวมมาให้ดูครับ ชื่อว่า พ่อน้ำนิ่งครับ เอาสิ น้ำนิ่งไหลลึกหรือว่าน้ำนิ่งอย่างเดียว แม่นไหม ก็ดูพ่อน้ำนิ่งบ้างครับ โอเคนะครับนี่ เรามาว่ากันเรื่อง ข่าวหวยนะที่นี่ ช่องอาจารย์แอดคารามายนี่เสนอแต่ข่าวหวย ตระกูลเลข10ตัว มีตัวชั่วตัวดี ตัวดำนะครับ วันนี้นะลายล่างนะดับคู่ล่างนี่ ครับดูเลย มันรู้ดีมากนักนะ โอ้ย นะครับถ้าเชื่อ ก็ตามนี้ถ้าไม่เชื่อก็ตามนั้นครับ บอกไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคำถามทุกคอมเมนต์ครับโอ้เดี๋ยวลืมมีคนก็ถามมาเยอะมากนะครับ นี่ ของอาจารย์นะไทยพาณิชย์บัญชี 415 055 0810 นะ แล้วก็ขอบอกก็ด้วยว่าท้ายบัญชีนี้มันเป็นเลขเด็ดสำหรับงวดนี้นะจะบอกให้ บางคนบอกกูกันไม้กันมือจังเลย <laughs> อย่าถือโทษโกรธเคืองคนบ้าคำนวณหวยนะครับ อาจารย์อายการาแมก หรืออาจารย์แอดคารามาย นะครับ โอเคนะครับเรามาพบกันมาคุยกัน มาเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกันต้องฟัง นะครับดื้อบ้าง ได้บางครั้งเพราะท่านก็มีเด็ด พ่อแม่ทุกคนมีลูกได้แต่เกิดมาปั๊มให้มันออกมานิสัยใจคอมันยากแท้อย่างถึงนะ มันคิดดีคิดอะไรอยู่ไม่รู้มันไม่บอกนะ ยิ่งโตมันยิ่งเก็บ เพราะฉะนั้น จงเข้าใจว่านี่ คือสัจธรรมของหวยเช่นกันครับ นะต้องอ่านมันให้ลึกต้องฟัง อาจารย์บอกครับ ถ้าอาจารย์บอกผิดก็ขออภัยถ้าอาจารย์บอกถูกก็ โอนตังค่ากาแฟบ้างครับสักล้านสองล้าน <laughs> ขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ